เปิดอาณาจักร Apple ธุรกิจมีอะไร ก้าวต่อไปกำลังทำอะไร และทำไมถึงกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ลงทุนTECH สนับสนุนโดย Zipmex ถ้าพูดถึงนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่คนจดจำได้มากที่สุดนะคะ หนึ่งในนั้นคงจะมี iPhone ซึ่งสร้างความฮือฮาแล้วก็เป็นรากฐานของสมาร์ทโฟนไร้ปุ่มกดในปัจจุบัน ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2007 ที่สตีฟ จ็อบส์ได้เปิดตัวนวัตกรรมแห่งยุคนี้นะคะ ปีนี้ iPhone ก็ได้เดินทางมาถึงปีที่ 15 แล้วนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการคิดค้นสมาร์ทโฟนแล้วนะคะ Apple ยังมีอิทธิพลต่อหลายด้านของชีวิตมนุษย์ แล้วก็ยังได้เข้าไป disrupt อีกหลายกลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกัน ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ Apple มีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ 81.2 ล้านล้านบาท ขึ้นแท่นเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ปัจจุบัน Apple ใหญ่แค่ไหน และ Apple ในวันที่ไม่มี Steve Jobs แล้วจะมีทิศทางยังไงต่อ วันนี้เฟื่องและลงทุนTECH จะเล่าให้ฟังค่ะ หากเราแบ่งยุคของ Apple คงแบ่งได้เป็น 2 ยุคสำคัญด้วยกันค่ะ หากยุคแรกเป็นยุคของ Steve Jobs เป็นยุคแห่งการคิดค้นและสร้างสรรค์ ยุคถัดมาของทิมคุกก็ถือเป็นการเติมเต็มให้นวัตกรรมทั้งหมดสมบูรณ์แบบ จุดเริ่มต้นของ Apple ไม่ใช่ iPhone ค่ะ แต่ย้อนกลับไปในปี 1976 นะคะ Steve Jobs ได้ก่อตั้งบริษัทผลิตคอมพิวเตอร์ภายใต้ชื่อ Apple Computer Inc. ร่วมกับคู่หูของเขาอย่าง Steve Wozniak และ Ronald Wayne ตั้งแต่นั้นมาค่ะบริษัทก็ได้เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีบนโลก ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Macintosh ในปี 1984 ซึ่งก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทั้งอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลไปโดยปริยาย iPod ในปี 2001 ค่ะ ที่ไม่ได้เข้ามาเพียงแค่เปลี่ยนแปลงวิธีการฟังเพลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งอุตสาหกรรมดนตรีไปโดยปริยายจนกระทั่งในปี 2007 ค่ะ ที่สตีฟ จ็อบส์ทำให้โลกรู้จักกับสมาร์ทโฟน อุปกรณ์ที่ต่อมาได้กลายเป็นอวัยวะอีกชิ้นหนึ่งของมนุษย์ค่ะ แต่หลังจากสร้างความฮือฮาด้วยการฝากสมาร์ทโฟนไว้บนโลกได้เพียงแค่ 4 ปีนะคะ ทั่วโลกก็รู้สึกช็อกและก็เสียใจเพราะสตีฟ จ็อบส์ได้จากไปค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ทาบทามผู้ที่จะมารับไม้ต่อสืบทอดอาณาจักร Apple นี้ต่อไป เขาคนนั้นก็คือทิมคุกค่ะ Apple ภายใต้การนำของทิมคุก แม้จะไม่ได้สร้างนวัตกรรมเปลี่ยนโลกได้มากเท่ากับตอนที่สตีฟ จ็อบส์ยังอยู่ แต่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาค่ะ คือการเติมเต็มนวัตกรรมของสตีฟ จ็อบส์ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น กลายมาเป็นระบบนิเวศของคนรัก Apple ที่สามารถต่อยอดไปได้ไม่รู้จบ และยากที่สาวกจะเปลี่ยนใจค่ะ ซึ่งภายใต้ระบบนิเวศที่พูดถึงนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นทั้งเชิงผลิตภัณฑ์ที่สามารถเอามาใช้กับผลิตภัณฑ์หลัก ไม่ว่าจะเป็น AirPods Apple Watch Apple TV HomePod และอื่นๆอีกมากมายโดยผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ หลังจากเปิดตัวก็เข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดจากผู้เล่นเดิมในอุตสาหกรรมค่ะ ตัวอย่างเช่น Apple Watch ค่ะ ถูกคาดการณ์ว่าสามารถทำรายได้มากกว่าทั้งบริษัท Swatch Group ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์นาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในขณะที่ AirPods ในปี 2020 ค่ะ ครองส่วนแบ่งทางการตลาดหูฟัง True Wireless สูงถึง 31% ซึ่งถือเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดที่สูงที่สุดในโลกค่ะ นอกเหนือจากรายได้ที่ Apple ทำได้จากกลุ่มผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ อีกหนึ่งแหล่งสำคัญของรายได้ของ Apple นะคะ ก็คือธุรกิจบริการแล้วก็ซอฟต์แวร์ ซึ่งการที่ Apple หันมาโฟกัสกับรายได้จากส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ที่ทำให้ Apple ยังสามารถเติบโตได้แบบก้าวกระโดดในยุคปัจจุบัน ธุรกิจบริการของ Apple ก็อย่างเช่น iCloud Storage ของ Apple นะคะ Apple TV Plus Apple Music ที่เป็น Subscription Base รวมไปถึง Apple Pay ยังไงก็ตามค่ะ สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของธุรกิจบริการของ Apple และเติมเต็มให้ระบบนิเวศของผู้ใช้งานสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คงจะหนีไม่พ้น App Store แม้เรานะคะในฐานะผู้ใช้งานทั่วไปจะเห็น App Store เป็นเพียงแค่ตัวกลางที่ทำให้เราสามารถดาวน์โหลดแอปได้มากมายสะดวกสบาย แต่จริงๆแล้วค่ะ App Store ถือเป็นขุมทรัพย์ของ Apple เลยทีเดียว เพราะ App Store ค่ะมีรายได้จากค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บจากผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นการซื้อแอปมา หรือดาวน์โหลดแอปฟรี แต่มี In-App Purchase สมัครสมาชิกฟังเพลง ซื้อไอเทมในเกม หมายความว่ายิ่งมีคนใช้ iPhone มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคนใช้งาน App Store มากขึ้นเท่านั้น และยิ่งแอปทั้งหมดใน App Store ทำเงินได้มากเท่าไหร่ Apple ก็ยิ่งได้ส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ที่งานใหญ่ของ Apple ในปีนึงเนี่ยแบ่งเป็น 2 งาน งานปลายปีเป็นงานสำหรับคอน sumer ทั่วไป แต่งานช่วงสักกลางปี Worldwide Developer Conference ค่ะ จัดขึ้นเพื่อนักพัฒนาโดยเฉพาะ พอแท้จริงแล้วยิ่งแอปดีเท่าไหร่ คนจ่ายเงินมากเท่าไหร่ Apple ก็ได้เงินมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งมีรายงานนะคะว่า Apple เนี่ยทำรายได้บน App Store สูงถึง 2.4 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว และโดยเฉลี่ยแล้วค่ะ ทุกๆ ยอดใช้จ่าย Apple จะได้สัดส่วนค่าธรรมเนียมสูงถึง 30%เลยล่ะค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ Apple ภายใต้การนำของทิมคุก แม้จะไม่มีนวัตกรรมฮือฮาเหมือนยุค Steve Jobs และทำให้สาวกที่เป็นคนตื่นเต้นกับนวัตกรรมอาจจะเปลี่ยนใจไปบ้าง แต่ถ้ามาดูในเชิงตัวเลขและผลประกอบการรวมไปถึงมูลค่าบริษัท ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจหลายจุดเลยล่ะค่ะ เรามาดูสัดส่วนรายได้ทั้งหมดของบริษัทในปีที่ผ่านมากันค่ะ ในปี 2020 นะคะ Apple มีรายได้อยู่ที่ 9.02 ล้านล้านบาท กำไรอยู่ที่ 1.89 ล้านล้านบาทค่ะ แบ่งเป็นสัดส่วนรายได้มาจาก iPhone 50.2% Mac 10.4% iPad 8.6% Wearables หรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆ อย่างเช่น AirPods หรือ Apple Watch อยู่ที่ 11.2% Service ต่างๆ iCloud Apple TV Plus Apple Music Apple Pay App Store อยู่ที่ 19.6%จากตรงนี้ตัวเลขน่าสนใจนะคะ จะเห็นได้ว่าธุรกิจในยุคของ Steve Jobs อย่าง iPhone iMac และ iPad รวมกับ Wearables แล้วก็ Service ต่างๆ ในยุคของทิมคุก เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับ Apple ค่ะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ การที่บริษัทบริษัทหนึ่งจะสามารถยืนระยะได้อย่างยาวนาน ก็ต้องมีช่วงที่บุกเบิก คิดค้นสร้างสรรค์เหมือนในยุคของสตีฟ จ็อบส์แต่การที่จะยืนระยะได้อย่างยาวนาน และมีผลกำไรทำให้บริษัทมีมูลค่ามากขึ้น ก็ต้องมีการวางรากฐานและต่อยอดเติมเต็มสิ่งที่วางไว้ให้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของบริษัท Apple นะคะ คือเขามี loyal fan หรือว่าสาวกที่เหนียวแน่นในระดับที่ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า evangelist เลยก็ว่าได้ เหตุผลเป็นเพราะว่าปรัชญาในการทำธุรกิจของ Apple ค่ะ เข้มข้นและแข่งขันมาตั้งแต่ยุคของ Steve Jobs และยังคงถูกส่งต่อมาผ่านแบรนด์อย่างเข้มข้น แม้ในวันที่ผู้ก่อตั้งยังไม่อยู่แล้ว แต่คนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ คนที่เป็นสาวกยังสามารถสัมผัสได้ถึงแก่นตรงนี้ กับการนำเทคโนโลยีให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และให้ความสำคัญกับดีไซน์ได้อย่างลงตัวค่ะ สิ่งนี้สะท้อนออกมาในทุกๆ อย่างของความเป็นแบรนด์ของ Apple นะคะ ตั้งแต่ตัวผลิตภัณฑ์ การแตกลายธุรกิจใหม่ๆ รวมไปถึงวิธีการทำธุรกิจของเขาด้วยค่ะ ถ้าใครติดตามลงทุนTECH หรือว่าเห็นความเคลื่อนไหวของบริษัทยักษ์ใหญ่มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็จะเห็นว่าบริษัทส่วนมากเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมีเงินมากพอแล้ว กลยุทธ์ในการขยายธุรกิจต่อไปของเขา ก็คือการเอาเงินไปลงทุนซื้อกิจการอื่น ๆ เข้ามาต่อยอดบริษัทของตัวเอง แต่ Apple กลับไม่เลือกทำแบบนั้นค่ะ Apple ถือเป็นบริษัทที่มีมูลค่าการเข้าซื้อกิจการในอัตราส่วนที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับธุรกิจในกลุ่มเดียวกัน ยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันค่ะ เราลองมาดูการเข้าซื้อกิจการของ 5 บริษัทเทคโนโลยีที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกกัน Microsoft ค่ะ เข้าซื้อ LinkedIn ในมูลค่า 8.3 แสนล้านบาท Facebook เข้าซื้อ WhatsApp ในมูลค่า 6.1 แสนล้านบาท Amazon ค่ะ เข้าซื้อ Whole Foods Market ในมูลค่า 4.4 แสนล้านบาท Google ค่ะ เข้าซื้อ Motorola Mobility 4 แสนล้านบาท ในขณะที่มูลค่าการเข้าซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดของ Apple ก็คือการเข้าซื้อบริษัทหูฟัง Beats Electronic ในมูลค่าเพียงแค่ 9.5 หมื่นล้านบาทเท่านั้น ไม่ถึงแสนล้านบาทเห็นไหมคะ มีแกลบที่ใหญ่มาก ซื้อตั้งแต่ปี 2014 นะคะ 7 ปีมาแล้วค่ะ สิ่งนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของ Apple มาก ๆ นะคะ ที่แม้บริษัทจะใหญ่แล้วนะคะ แต่บริษัทยังคงลงทุนและพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ด้วยตัวของบริษัทเองค่ะ ซึ่ง Apple ค่ะนอกเหนือจากที่จะเข้าซื้อบริษัทอื่น ๆ ในมูลค่าที่น้อยมาก ๆ แล้วเนี่ย ในช่วงหลัง ๆ มานี้เราก็จะเห็นสัญญาณของการที่ Apple พยายามที่จะพึ่งพาบริษัทอื่น ๆ น้อยลงไปอีก เห็นชัดมาก ๆ ก็คือการปรับมาวิจัยแล้วก็ออกแบบชิปเซตของตัวเองนะคะ พยายามทำมาเรื่อย ๆ แต่ตัวที่ได้รับการยอมรับแล้วฮือฮามาก ๆ ก็คือ M1 แล้วก็ ARM นะคะ M1 เนี่ยมีการเปรียบเทียบเลยว่าถูกกว่าประสิทธิภาพดีกว่า แล้วก็น่าจะมาแทน Intel ได้แบบ Intel น่าจะหนาวเลยล่ะค่ะ แปลว่าแนวโน้ม Apple ก็น่าจะไม่ต้องพึ่งพาชิปเซ็ตจาก Intel แล้วนะคะ รวมไปถึงเราก็เห็นข่าวออกมาเรื่อยๆ กับการพยายามสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ พยายามรุกเข้าไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Glass ที่อาจจะมารองรับโลกของ Virtual World หรือว่า Mixed Reality ให้มากขึ้น Apple Car ที่รองรับ Future of Mobility ที่เป็นนวัตกรรมการขับเคลื่อนที่น่าสนใจ มาจนถึงตรงนี้นะคะ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า Apple เข้ามามีอิทธิพลกับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่ยุคของคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน และเขายังไม่หยุดที่จะพัฒนากับการพยายามไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในอนาคตอีกด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกเลยค่ะว่าทำไมบริษัทแห่งนี้ถึงก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่า 81.2 ล้านล้านบาท บริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกปัจจุบันในยุคที่สมาร์ทโฟนเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ หลายคนกำลังพูดคุยปรึกษากันว่า แล้วนวัตกรรมชิ้นต่อไปที่จะมาเป็นนวัตกรรมต่อจากสมาร์ทโฟน และมีคนใช้ระดับพันล้านคนจะเป็นอะไร และไม่ว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นจะเป็นอะไรก็ตามที่แน่ๆค่ะ คือหนึ่งในบริษัทที่จะบุกเบิกคิดค้นนวัตกรรมนั้น ต้องมีชื่อของ Apple อย่างแน่นอนค่ะ เรื่องราวในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีในยุคนี้สนุกมาก ๆ ค่ะ และในยุค Digital Disruption นะคะ ใครอ่านเกมขาดอาจผงาดมาเป็นผู้นำนะคะ ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับบริษัทเทคโนโลยีต่างๆ ได้ในซีรีส์ลงทุน TECH ความร่วมมือระหว่างลดาและลงทุนแมนได้เป็นประจำแบบนี้นะคะ เจอกันใหม่ใน episode หน้าอยากรู้เรื่องราวอะไรลองคอมเมนต์มาได้เราจะหามาเล่าให้ฟังกันค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ